ได้ตัวหนึ่ง อีกตัว เข้มเข้มตัวที่สอง มาดีมาดีควายนะครับ ตัวที่สามโคตรเข้ม
I'm sending shots, these niggas, they old. That boy a rat, you know that he told. Like a granddad, I walk with that pole. Nike check from my head to my toe.
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับอยู่กับ PNos X นะครับผมวันนี้มาอยู่กับเกม Bullet Angel นะครับ วันนี้เนี่ยผมอ่าผมอยากให้ทุกคนลองมาเล่นเกมนี้ครับถ้าใครที่เล่น XSHOT มาก่อนเนาะคือมันเป็นเกม XSHOT เลยแหละใช่ขนาดเพลงก็ใช่อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมใหม่เนาะเกี่ยวกับการเล่นมัมมี่แล้วก็เป็นฮีโร่มัมมี่เนาะ คือในโหมดมัมมี่เนี่ยมันแจกของไงตอนเนี้ยคือแบบถ้าใครมาเล่นตอนนี้ก็น่าจะได้ของนะผมว่าเนี่ยมันเป็นคาถาเนี่ย ตีแรงมากเลยนะตีเจ็ดสิบแปดนู่นอ่ะ ก็วันนี้นะครับไม่มีอะไรมากเลยคือผมอยากจะมาบอกเฉยว่าเกมนี้มันสนุกนะผมว่าแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นแรงด้วย เป็น leader นะ ไปเถอะเราไปลุยกันใน rank ดีกว่าครับท่านผู้ชม คือปืนที่ผมจะเล่นเป็นปืน เอ ดับเบิลยู พี นะสีแดงเลยที่เห็นเลยนะฮะ โอเคเจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราก็กดพร้อมแล้ว ก็เหมือนเหมือนเกมทั่วไปนะครับฝั่งห้าห้าเนาะ เป็นแรงธรรมดาอันนี้ก็จะเป็นโหวตนะฮะโหวตนะผมเอาท่าเรือสินค้านะ โหวตแบบว่ามันจะให้มันจะสุ่มด่านมาท่านผู้ชม ใช่เออแบบนี้เห็นไหมโอ้โหเมื่อกี้ผมกับใครอีกคนนึงโอ้โหแล้วไม่เลือกด่านกันวะเฮ้ย เฮ้ยได้ว่ะได้ของผม โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมกันเรียบร้อยแล้วฮะปุ่มก็จะประประมาณนี้เลยเนาะ โอเคนี่ ผมเป็นสไน เอ ดับเบิลยู พี นะผมว่าผมว่าผมชอบเล่นสไนนะ คือนัดเดียวมันตายอ่ะแค่นี้แหละเออใช่ แต่จะยิงโดนไหมก็อีกเรื่องนึงครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยว เหมือนเนี่ยดูดีๆมันเป็นโอ้ยลันลันลัน มีไหมเอ้ย เจอตัวนึงมาเจอตัวนึงมา เพื่อนเราไปไปไปขวาหน่อยเดี๋ยวผมไปซ้าย จะเจอหรือเปล่า มีไหมมีไหมมีไหม มีไหมเอ้ยทางทางสะดวก ทางสะดวกครับ อันนี้ก็เป็นจุดวางวางบีบัก วางระเบิดนั่นแหละ ก็เหมือนกับเกม XSHOT เลยนะมันทำมาเออมันมันคือเกม XSHOT นั่นแหละเต้นได้ด้วย อันนี้ผม เล่นมุมกล้องนะดักรอฝั่งขวามาไม่รู้จะมาหรือเปล่า แต่ถ้ามาเราก็ ถ้าเรายิงโดนก็ได้แค่นั้นแหละเออ เฮ้ยมาแล้วเห็นไหมท่านผู้ชม มาเปล่ามา มาเปล่า อุ้ย สวย อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งละ เต้นรอเลยเต้นรอเลย มาปะวะฝั่งเนี้ย ไม่เห็น รอฝั่งนี้ก่อนก็ได้เพื่อเพื่อมีตัวมา เราก็จะได้ยิงได้ มีป่ะเพื่อน มีไหมฝั่งเนี้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ตกใจ มันระเบิดแล้ว เราชนะแล้ว <laughs> โทษทีผมตกใจตะแกะก็ว่าอยู่อะไร โอเค ไปไปเล่นต่อเลยนะ คือโปรแกรม โปรแกรม อัดวิดีโอของผมมันมีปัญหาว่ะท่านผู้ชม คือแบบเสียงมันไม่ตรงกับภาพอะเสียงเกมอะ คือผม ผมต้องมาทำใหม่คือมันยากไง แต่คือจะพยายามให้มันตรงที่สุดแล้วนะ คืออ่ะมันมันอาจจะไม่มีเสียงเลยก็ได้อะผมว่า <laughs> ขอโทษด้วยละกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะหาลองหาแอปใหม่ มาอัดหน้าจอดู อืม มีเปล่า เฮ้ย มีเปล่า มีเปล่า ไปแล้ว วางกดกดค้างตรงไอ้รูปเอ้ย โอ้โห แม่งมันดักหลัง เอ้ยตะกี้ไม่มี เฮ้ย อะไรวะตะกี้ไม่มีท่านผู้ชมใช่ไหม โอ้แม่งพลาดว่ะ เอาแล้วท่านผู้ชม อือหือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองตัวสองตัว เจอสองตัว ตัวนี้ อืมอืมแตกไปนะน้อง ฮัลโหลอยู่ไหนอีกจ้า อยู่ไหนอีกจ้าเฮ้ยเฮ้ยแฟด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 โอ้โหหน้าจอขาวปิ๊ง เอ้ยเอ้ย อุ้ย เล่นดีๆเล่นดีๆก่อน อยู่ไหนตัวนึงอยู่ไหนตัวนึงผมเห็นแวบๆผมเห็นแวบๆปุ้งอืมเอ้ยโดนเฉย สามตัวเฉยเป็นไงโอ้สไนด์คนก๊อต น่ากลัวเกินสไนเป็นไงท่านผู้ชมโคตรมัน แบบคิดถึงช่วงเวลาเก่าๆได้เคยมีมาเลยไอช็อตอะ <laughs> เล่นเกมนี้ผมหายเหงาเลยนะ ฮัลโหลฮัลโหลตัวนึงตัวนึงอ้าวเอาเพื่อนเราเพื่อนเราแม่งมองไม่เห็นข้างบนวะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ในฐานหรือเปล่า เอฟ เค อยู่หรือเปล่า ฮัลโหลฮัลโหลไม่มี แล้วมันไปอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยตัวเดียวตัวท้ายละ ทำใจ ทำใจไม่ได้ต้องเต้นก่อนทำใจไม่ได้ต้องเต้นเป็นไง ฟังฟังเราฟังเราวางอะไรวะระเบิดไปละจุด A ไม่ต้องกลัว แล้วเราแค่ดัก แต่ถ้ามันก๊อตเกินมันก็เก็บเราสองอะ แต่ผมไม่กลัวผมไม่กลัวอยู่แล้วมาเหอะ มือสไนโนวันไง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนละเนี่ย มีเปล่าเอ้ยเน็ตเน็ตตะกี้เน็ต โอ้เป็นไง อืมเป็นไงยิงเล่นเลยไม่มีอะไรทำละ ทางนี้หรือเปล่าเฮ้ยใช่ใช่ใช่เอาเอา อีตัว โอ้อะไรวะกำลังจะยิงได้เลย
Okay, move out.
โอเค turn ที่สามละ อ้าวเดินแม่เดิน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 อ้าวอ้าวเน็ตเน็ตอ๋อเน็ตอ๋อเน็ตไปว้าวเอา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 เข้าไปเออ เอออยู่ดีเน็ตก็ไปงงเหมือนกันล่ะครับ เฮ้ยเพื่อนเราทำอะไรเพื่อนเราเต้นเหรอ ขยับได้ยังเราอะขยับได้ยังเนี่ยฮัลโหล เออขยับได้ละ มา มือสไนระดับโนวัน จะมาปราบแกเอง เฮ้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อน เอาเฮ้ยกูยิงไม่โดน อืม ไม่ยิงไม่โดน เอ้ยอีกตัวอีกตัวอีกตัว ยิงยิงยิงเออ อืมโอ้ดีนะมันไม่ยิงเรา มันอุตส่าห์เอาซองมาเล่นแล้วเนี่ย เราเกือบตายแล้ว แต่เราก็ยังไม่ตายอืมคว้างไป ฮัลโหล โอ้อีกแล้ว เฮ้ย ไอ้คนเดิมตัวเดิม อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว มาผมทนไม่ไหวละขอสักตาแล้วกันนะ อืมเอาปืนมัมมี่อันนี้ผมก็ได้มาจากอ่ากิจกรรมมัมมี่นะเล่นโหมดมัมมี่นะมา ใครอยากได้ไอ้ปืนแบบเนี้ย แบบมันจะแจกนะก็รีบเข้ามาเล่นระเบิดนี้ก็เหมือนกันนะครับก็รีบโหลดมาเล่นนะ Silver Bullet โหลดมาเลยครับ อืมอยู่นี่หรือเปล่า อืมอยู่เปล่าอยู่ไม่อยู่กูจะขว้างนะฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล อ่าขว้างแมงละเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่นี่ เอาเอาเอาเปลี่ยนแปลงเข้ามาเนี่ยเออยิงยิงอืมโอ้โหโดนหัวว่ะ มาดิ มาดิ มาดิอยู่มาดิอยู่ไหนวะ มุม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 ยิง ยิงยิง ยิงเออ เก็บหมดท่านผู้ชม อืม อืมอืมซ้ำศพแม่งเลยอืมมาดิ อืมเก่งนักเหรอด่ากูเหรออืมด่าผมเหรออืมด่าผมเหรออืมชนะแล้วว้าว เรียบร้อยโอ้ยทีสอง เลเวล อืม โอ้ยโกไอวีแล้วอืม โกไอวีแล้วครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับก็หวังว่าถ้าใครแบบชอบ ชอบสไตล์การเล่นหรือชอบการทำคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกับกดแชร์ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับ